สบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุงมาทีละคน
สบายดีแหละสวัสดีพี่น้องทั้งเมืองไทยเมืองลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องจ้า
โดย
ป้ามีแต่สาวๆมื้อนี้น่ะ
สบายดีหรือยังแม่น้อง
สบายดีป้าสบายดีพี่น้อง
จ้าจ้า
แม่น้องกิ๊กแล้ว โอ้ยขอยยังเคยดำ
เขาไป
แม่น้องกิ๊กยังสีอยู่
เก่า
<laughs> จักสีหยัง
ไปไปไปแดดอะไรรอ
พี่น้องจ้า ดีใจนะเวยอุ้ยเด้อจ้ามีเอ่ยใหญ่ใจดี ส่งเงินมาทางนอร์เวย์เนาะและนะนันอยู่ในอัน อาผู้เจ้าของวันเกิดน้องกฐินอะไรพี่น้องจ้า ที่เงินในคลิปน้องกฐินน่ะนะคะแบ่งมา ซอยซอยผู้ถูกยากไร้เนาะผู้แบกข่าวก็คือบ่าวตายอะไรเนาะ
อยากสบายดีอยู่หักมือบ่
อ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง หาสิบโลแม่นบ่ตายหาสิบโลแม่นบ่
เนี่ยเลยจ้า
หาสิบโลพี่น้องก็ซอยเรือเบื้องต้นครอบครัวเอ้ยอุ้ยเนาะ อันนี้เฮาสิเข้าไปทางหนทางเฮาบ่ได้ไปทางหลังบ้าน อันเฮือนบ่าวตายเนาะอันนี้ โหหาสิบโลแบกใส่หัวเนาะเพราะว่าอาชีพเพิ่นอยู่แล้วเด้ไปแบกข้าวแบกน้ำเลื่อยไม้เลื่อยตอก หาพื้นหารัวขาย อาชีพเพิ่นหลักๆแบบบ่ย่านความหนักเลยแหละ
เอาไปตั้งหัวเลย
จังได้ก็ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีเด้อ ทางนอร์เวย์ นอร์เวย์นอร์เวย์โอ้ย ที่มีน้ำใจ ซอยเหลือผู้ถูกยากไร้เนาะ
ไปเที่ยง
เฮ้ยบอกบอกอัน
นอน
สบายดีป่าลุง
ไรสวัสดีป้าลุงนะลูก
ปะลุงสบายดีปะลุง
โอ้ยลงมานั่งอยู่พี่ลูก
แล้วมานั่งลูกแล้วมานั่งลูกนี่มานั่ง แล้วจังขึ้นไปนั่ง
อืมอืม พัวเจ้าไปทางใดเลย
อย่าง
ใหญ่งัว
มาสนี่สิเป็นตากล้องให้
อ่าจ้ะ
สนี่บ่ต้องหยุดเลยเป็นตากล้องไปเลย
สาวเขากะ
นะพูดก็ได้ก็ได้ดอกฮะ
เงินเพิ่นนะ สบายดีเนาะพี่หนังนะเอื้อยคือบ่ขึ้นหนังเอื้อย
เอ้ยขึ้นไปเทิงเลย
อืม
เพราะเอ้ยเพิ่นบ่อยู่บ่
ไปใหญ่งัว
ใหญ่งัว
เออยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้
คุยอีกรอบเนาะ
อืม
อัน เงินที่ในคลิปวันเกิดน้องกฐินเนาะเพิ่นฝากมานะ หมื่นกว่าแล้วเฮาแยกเอื้อยว่าแยกออกมาสี่พันมาซอยครอบครัว ไปอุ้ยแน่แล้วก็มีอีกใจบ่บอกพี่น้อง <laughs> เขาในการสอนมีพันหนึ่งแยกออกมาให้อุ้ยเขาในสอบพันกว่าเนาะ แม่นพันกว่าแล้วเฮาก็ เอาเงินเฮาตื่มใส่แน่พี่น้องมันจังสิพอเพราะว่า แม่นพี่น้องเอ้ย
สั่งกับบ่ได้
ข้าวนี่ก็มันสิเป็นข้าว เอ้ยบ่ได้ถามบ่าวตายตัวเรากินเลย
เกรดดี มันเป็นจังไดก็
บ่บ่
เขาแย่
อันแข็งอยู่บ่
บ่
เอออ่อน
อ่อนบ่
อ่อน
อ่อน
ก็คงเขาเอาแบบดีมาให้ ขาวอยู่บ่
อ่อนอ่อน เลยเฮาก็ถามมัน
ขาวอยู่
เออขาวดีนะ
พ่อค้าเพิ่น เฮาย้านมันดำย้านมันกินบ่ได้ย้านมัน
อ่อนเออ
ทองซื้อ
แข็ง
มันมีสองเกรดเกรด
หา
เฮาก็โอ้ยใส่ใจคือหยังนี่ถาม
บ่ดีก็มีแต่สมมุติเราเอาเกรดดี
บ่แม่นจะเออเอาข้าวให้แน่ครับพ่อค้าเขาบ่ได้อันนั้นเขาเอาข้าวแข็งให้เฮาเทื่อก็เอาราคาแพงอีกได้ก็บ่ติเพิ่นเนาะเฮาก็เป็นแม่ค้าคือกัน
แม่น แม่น แม่น
<laughs> เพิ่นเป็นพ่อค้า
แล้วก็อยากขายเนาะ
เข้าใจ <laughs> แต่เฮาก็อันนำสิ่งดีๆให้ลูกค้าหยังก็ลูกค้าคือลูกเฮาหั่นล่ะ
โดย โดย
<coughs> แล้วก็เพิ่นน่ะไปตึกสะดุ้งบ่าวตายไปนำไหได้นี่นะ
อืมเพิ่นหากะมา
ไกลเติบบ่
ไกลแหละ
ไกล
ป้า
ป๊าด
เฉพาะจังหวะไปบักหึง
ประมาณสามหลัก
ประมาณสามลักว่าซะ
โอ้ย
ได้อยู่ไปตึกนะ
บ่ได้มื้อนี้
โอ้มื้อนี้บ่มานบ่เอื้อย
ไปไปแต่เช้าพุ
ไปได้เฮิงเติบเนาะตาย
อื
แม่น
เออหากบ่ทันได้บ่
ม
บ่บ่ได้
อ่ะอันนี้ขอบคุณเอื้อยใหญ่เพิ่นเด้อทางเมืองนอก
เราบ่ได้บอกไว้ล่วงหน้า
ขอบใจหลายๆเด้อผู้มีน้ำใจ
อืมให้อยู่ดีไม่แห้งหั่นแหละ
เมตตาผู้ทุกข์ยาก
อืม ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เอื้อยดีใจอยู่บ่เอื้อย
ดีใจหั้นแหละ
บ่ได้ขนมมาต้อนอีร้อยซ้ำ
ภาษาได้สำนีก็
ได้ร้อย
ดีใจนะบ่เคยมีไผให้
หา
อื
หมด
จักเทื่อ
ปีหมดชาติก็บ่ได้ข้าวเป็นกระสอบมากิน
ม โอ
ไปซื้อขนมนะลูกเด้อ
้ย
อ่ะปูละปูระบายอ่ะเฮ็ดได้ได้เอาลูก
คุมเฮิงเติบอยู่ดอกเนาะเอ้ย
ขอบใจ กุ้มเฮิงเติบอยู่ดอก
ไปซื้อขนมกินได้ลูกเด้อ
อืม
กุกะว่าสิกุ้มจักเดือนเอื้อย
รวยแล้ววะ
กะว่าได้จักสองเดือนพู้นแหละ
โอ
โอ้ย้
เดี๋ยวสองเดือนพอได้พี่น้อง
กับประหยัดกินนั่นแหละ
เดี๋ยวละกินอดๆอยากๆเนาะแนวใดมันแบบว่า
โอ้โอ้เอื้อย
สิอิ่มสิพี่ก็ให้ลูกกินก่อนพ่อแม่ก็คือสิหั้นแหละอดๆ
อื ม
พ่อแม่ก็กินแต่คาบเช้า
อยากๆไปหั้นแหละ
โอ
ตอนเพ้ตอนอันนั้นก็ให้แต่ลูกกิน
ย โอ
ก็คือกันนั่นแหละครับครับ
้
อ่าแม่น
ไปนำกัน
แม่นไปนำกันว่าซั่น
อืม
อันแบกเขาตัดพื้นตัดดัวหาหยังขายหาปูหาปลาเขาเจ้าพันถูกพันยากมันกันกับครอบครัวเบาตายอะนะ
อื ม <coughs>
ก็มื้อนั้นก็ได้ปลาแดกผากให้
อืม ยังดีเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีซอยเพิ่น
อืม ยังดีอันนี้ ซอยเพิ่นครัวเอื้อยอุ้ยเนาะซอยเบื้องต้นเพิ่นคือข้าวกิน
ซื้อข้าวให้เพิ่นเป็นกระสอบ
นั่นแหละ ก็ประทัง
คันบ่มีข้าวกินนี่จักสิอยู่จั่งใดนะคันความทุกข์เราต้องซื้อเออ
แม่นผู้ใดคือกันบ่มีข้าวกินอยู่บ่ได้
แม่น
โดยเฉพาะแม่น้องกิ๊กกินหลาย
ได้แนวเองบ่เฮ้ยสายแดกกันอยู่
เป็นหลานสาวเพิ่น
กินหลายกับอ้วนบ่พี่พี่น้อง
คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อตอนนี้ยังบ่อ้วนอยู่
น้องนัดตุ้มเต
ตอนนี้ยังบ่อ้วนอยู่อ้าวมันคือปลากระเตดนี่แหละ
บ่มียุงหลายบ่เอื้อย
ก็หลายหั่นแหละ
แม่นี่จอย
อ่าเจ้าเจ้าอันพยายามตัดกิ่งไม้
พอมันออกมามัน
ออกบ่ให้มันชุ่มมันจั่งยุงมันสิผายเด้
มันจังบ่
แม่น
ห่มเนาะ
บ่ให้มันชุ่มเด้กิ่งไม้กิ่งตอกแนวมันเปื่อยลงมาเราก็ตัดก็ซีดออก
ค่ำมากคือสิโยงวืดๆเนาะ
ยุงมันก็สิผายออกบัดนี้
ยุงคือสิหลายดอกยามแมลงเนาะ
แม่น
อันนี้ต้นไม้หลาย
ยามแมลงกับยามมื้อเช้า
ต้นไม้หลายก็แม่นอยู่เย็นแนวหนึ่งได้เย็นบ่ร้อนอากาศเย็นชุ่มฉ่ำ
นี่นี่และนี่ไปตานอนแบบนี้นะ
ผัดยุงบัดนี้
แม่นยุงหลาย
เมืองเราน่ะมันยุงหลาย
ย้านเป็นไข้เลือดออกเนาะ
แม่น
โอ้มาเขียบเจ้ามันสุกแห้งแล้วมันตี
บ่มีกัน โควิด บ่มีโควิดผัดมันเป็นไข้เลือดออกก็บ่ได้เดะ
แนวเฮ็ดแต่แนวกิน โอ้ย
แนมหาแต่แนวสุก
อันสิไว้อยู่ไสนี่น่ะให้บ่าวตายเพิ่นยกติ
บ่จะไหนพอเข้าไปพอเขาขึ้นเอง
เออพ่อเพิ่นไปย้ายงัว
เออจังได๋ผัวเพิ่นว่าผัวเพิ่นเอาเอาขึ้น
อยู่กันจักคน
อันนี้สิเป็นเกรดดีอยู่เอื้อยข้าวเฮาซื้อมานะ
สี่คน แม่นของดีของแท้
เออ
คือเห็นนี่แหละ
อันผู้ลูกสาวน่ะก็ไปเฮ็ดงานน่ะโดนๆมาเจาะทีหนึ่งบ่
พอได้เงินมาซื้อข้าวสู่น้องกิน
อืม
เงินเดือนก็บ่ได้แพง
โอ้ยทางลาวเราพอได้อยู่ได้กินเฮ็ดงานก็
บ่ฮอดละสองพันบาท
พันปลาย
เดือนหนึ่งงานแสนบ่ฮอดสองพันเนาะ
อืม
ห้าแสนบ่
เออ ห้าแสนกี่พันกว่าบาทเนาะ
พันกว่าบาท ซื้อข้าวก็เบิดแล้วนะเงินเดือนอันเอื้อยน่ะกะ
โอ้ย
ได้เทื่อละสอบแล้วเดือนหนึ่ง
เพิ่นไปอยู่หั้นจักเดือนเลยนะ
วังเซ็งจบมสี่เนี่ย
โอ
ออกเลย
อืม
ออกเลยบ่ให้เข้าต่อ
เขายังให้ลูกเราเรียนฮ้อดมสี่ได้เฮ้ยนี่
โอ ย ลูกเราเรียนฮอดมสี่พุ่นนะพี่น้อง
มสี่ก็ดีได้ใบประกาศไว้
แม่น
บืนตายหั่นแหละ
บืนตายจนบ่ได้อยู่พุ่นแหล้วเนาะไปหาตัดพื้นตะลุหาปูหาปลา
โอ้ย
แม่น
ขายส่งลูกเรียน
อืมแล้วก็ให้ลูกออกไปเลยเนาะ
หาแบกข้าวแบกไม้แบกตอก
อื
เห็นเบิดทุกอย่าง
ม
เฮาเองฮอด
อืมเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
เฮาฮอดแต่มสอง
ไปแบกไปแบกไม้กับเจ้าบ่ได้ยินว่า
แม่น
เออหิวข้าวก็หิวคือกันนั่นแหละเนาะ
ไปกับกระต่ายแหล้ว คือกันมดมืออยู่บดน้ำเถือกอะบางมือก็จะเด็กอยู่ดงพุ่นเนาะตาย
คือกันนั่นแหละไปนำกัน
โอ
มืด้พู้นแหละ
ยไปกับบ่าวต่ายซอง
สงสาร
โอ้ยเนาะ
ไปไสก็ไปกับบ่าวต่ายลองไปหาเงินมาซื้อข้าวคือกัน
ความถูกความยากเนาะ
ที่จริงนะไผก็บ่ได้อยากถูกไผก็สู้ทนบ่ได้ขี้คร้านว่านั่งกินนอนกินบ่แม่นพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นก็ไปตึกสะดุ้ง
สู้ทนเบิดเพื่ออยากให้ชีวิตดีขึ้นแต่ว่ามันเป็นหยังคือว่าบ่ดีขึ้นก็เฮาก็บ่จักคือกัน
บ่อีกอย่างเงินมันก็ได้น้อยมามันก็ซื้อข้าวกินแบบนี้นะ
แบบ แม่นแบบว่าโอ้ยเฮาสิเว้าแนวใดวะ
สิไปซื้ออย่างอื่นมันก็บ่จบติ
เพราะว่าอิหยังเฮาก็บ่มีเนาะได้เงินมาเฮาผัด
แม่น
ชื่อ
ซื้อกินเพราะว่าข้าวก็บ่มี
อืม อืม
คันสมมุติว่าครอบครัวว่ามีข้าวกินเนาะเฮาได้เงินมาเฮาก็ซื้อแนวมันก็สิดีขึ้นแม่นบ่วะ
แม่น
อันนี้ข้าวกินก็บ่มีคันว่าเฮ็ดเฮ็ดนาก็เฮ็ดบ่ได้น้ำท่วมทุกปีทุกปี บ่จักแนวเว้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งๆใส่กันนี่ล่ะ ทางหน้าน่ะไกลบ่นี่น่ะ
น่านาให้เดียวในหลุมนี่แหละ
มีไร่เดียวนี่
เฮ้ยของหน่วยนะซับปัญญา
โอ้ ยมีนาไร่เดียว
ของเราไปตึกสะดุ้งโอเค
ใหญ่นี่เนาะ
มีแต่อยู่สู้ชีวิตไปวันๆเนาะ บ่จักอ่าหาเช้ากินค่ำกินมื้อ
เอาตายมาเบิ่งดูหาของอยู่ในใหญ่
อดมื้อกินมื้อ
เออ ปลาพี่ได้
อ้าที่ทุก อันเอาเอาเอาย่อมาเบิ่งดูหาตาย นี่มาโพดมาโพดแท้
ใส่น้องอันเนยจะมาได้จ้ะ
อ้าเฮ้ยไปเบิ่งแน่
ป้า
คนก็ได้คนหนึ่ง โอ้
โพดโพกะละมังทาง
มันใหญ่
บ่แม่นมันลอยมานำน้ำบ่นี่
แตก
ตามเองบ่
เจ้าสารให้
เอ
อ๋อ นึกว่าลอยมานำน้ำเก็บเอา
อเจ้าเต็มอยู่บ่แก
อืม โอ้เคยเต็มจะเถื่อดอก
เต็มเจ้าก็มาบ่ได้ดอก
มันหนักเนาะ
จังซี่ละเฮ้ย
ผ่านไปเลย
อืม
ได้มันอะไรใช่ก็เก็บกวดให้มันเป็นมัน
อืมเฮาย่านยุงกินเด็กน้อยนะคะนะ
เดี๋ยวนี้ห้องน้ำเราตายคือว่าโอเค
<laughs> อิสนี
เข้าไปเมื่อนี้โอเคอยู่
อืมมีแต่ต้นไม้ได้อพี่น้อง
ตัดกิ่งไม้มันจะยุ่งมาลายดอก
พวกใหม่เพื่อนเราก็ลาย
ต้นกล้วยเอามาให้ยังนี่นะ
เอามาซอยตับให้เป็ด
อืม อืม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 
เนาะเฮ็ดเป็ดกินตำเนาะ
ตามกระซ้ายตำทำ
ก็สิคล้ายๆตูบพี่น้องแต่ว่าเฮือนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใหญ่ไว้แหละ มาเราบ่มีข้าวให้มันกิน โดดจิกมันเบิด
มืดๆเนาะทางในเฮือนก็ได้พี่น้องเอ้ย นั่นแหละพี่น้องบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นก็นั่นละ นอนกันสองสามคนบ่ในหั่นน่ะ บักหำน่ะนอนอยู่ในบ่ เอ้ยบ่ฮ้อนปะโทติหำ
เราซื้อสองสายเต็มสองสาย
นี่แหละเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เมตตามาเนาะ อันนี้ก็แม่นบ่ดินเจ้านะ บ่เอ้ย ดินเขาเจ้าเออ เออดินเอื้อดินน้อง เออ มีแต่ขาหัวนี่บ่ อืมอืมหัวตัวนี้ก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย มันเป็นดินเขาเจ้าอีกอันนี้ก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่นเด้ หดหูสาวใจพี่น้องเอ้ยเฮานะเห็นแล้วก็แบบว่า มันเว้าบ่ถูกเฮ็ดทำตัวบ่ถูกพี่น้องเอ้ยมัน มันก็เคยผู้ใดก็เคยทุกข์เคยยากมานะแต่ว่าเขาเจ้าก็สู้สุดๆชีวิตหั้นนะว่าซั่นซะ สู้ทน เฮ็ดเวียก ทุกข์ยากกะกรรมมาตลอดเนาะก็บ่เคยว่าสิพักผ่อนสินอนนิ่งทุกข์ยากก็ได้ ไปสู่ตลอด รอดฝั่ง เพราะว่าได้อยู่ได้กินเลี้ยงชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
ที่มันจะเป็นสอบเมื่อวานซื้อไปให้อัน ตายายกับ
อ่ะเฮาก็บ่มีหยังหลายหั้นแหละมีแต่ขอบคุณเอื้อใหญ่เพิ่นเด้อ
แม่นขอบคุณหลายๆเด้
อ้าว ลาคลิปไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า
อที่เมตตาครอบครัวเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ให้ร่ำให้รวย
อ่า
เฮงเฮงแต่มาสำเร็จก็ขอให้หลายๆ
สาธุสาธุสาธุ
กว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าไปเลยเนาะ
แม่นเอื้อยเอ้ย
หน้าที่การงานก็ราบรื่นไปด้วยดีเด้อมีแต่โชคแต่มานแต่ร่ำแต่รวย
สา
จะสาธุเอาเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
ลืมกดติดตามน้องคำนำเลยได้อพี่น้องน้องคำนำโซ่พี่น้องขอบคุณนะพวกความใจปลาลุง
จ้า
สนี่ป่าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะ
น้องนัดนำเด้อพี่น้อง แม่น้องกิกกี้เด้
ยังบ่ทันมี
ตามเลยเด้อพี่น้อง
<laughs>
หากยังบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์
โอ้ เรื่องเศร้าๆมาให้กูหัวเพิ่นว่าอยากตั้งช่องยังบ่ทันมีโทรศัพท์ว่าซั่นจักสิตั้งช่องยังบ่จักสื่อซ้ำเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปเด้อ เอฟ ซี แม่น้องกิ๊กก็คือสิมีอยู่ได้
ตามนางใหญ่ เอ้ย
ติดตาม เดี๋ยวรอติดตามนางโลดเดี๋ยวก็มีผลงานออกมาดอก
เบิ่งผลงาน
มา
แม่น
ของนางนี่แหละ
นางมานำเฮาเลยเลย
เพิ่น
มาดำเลยเลยบ่มีซ่องดอกยังทูไทยอยู่ยังบ่มีเงินซื้อ
ขอบใจที่มาเป็นเพื่อนที่มาเป็นหมู่ <laughs> มากันหลายคนจังบ่ย้านเด้เพราะว่าทางก็เปลี่ยวเปลี่ยว
แม่
มีแต่เฮาแบบมีแต่ผู้
มีแต่ผู้หญิงแม่น
มานำ
ย้านแล้วแต่ว่าสิจะเอบ่สิว่าเบรกรถจักรนั่นก็สิบ่ทันแล้ว
แม่นเจ๊ก็จะเอขึ้นแล้ว
<laughs> นี่ก็ขอบใจบ่าวต่ายเด้อที่แบกข้าวมาส่งเนี่ยนะ
ใจหลายเนาะ
แม่นแม่นป้าพี่น้องลาไปเพียงเท่านี้เด้อสำบายดี